คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตำบลเกาะจันทร์อำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีครับ พามาดูอาชีพที่สร้างรายได้เดือนหนึ่งหลายแสนบาทครับเพราะว่าเขาเอาเศษไม้เหล่านี้มาเผาเป็นถ่านครับ ซึ่งเป็นการเผาแบบแทบไม่มีควันนะครับส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยและก็ได้ผลผลิตมากครับทำให้สร้างรายได้เป็นอย่างดีทีเดียวครับ
เศษไม้หรือกิ่งไม้ที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์หาได้ในท้องถิ่น เล็กกิมานุวัฒน์ชาวตำบลเกาะจันทร์อำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีจะนำมาเผาเป็นถ่านเพื่อส่งขายครับซึ่งแต่ละสัปดาห์เขาจะใช้ไม้ในปริมาณหลายสิบตันเพราะว่ามีเตาเผาหลายใบและมียอดสั่งซื้อถ่านเป็นปริมาณมากครับ
แล้วไม้ส่วนใหญ่ที่เรามาใช้เป็นไม้อะไรบ้างครับ
เป็นไม้ยูคาแบบนี้
ก็คือเศษไม้ก็ สามารถนำมาเผาได้หมดเลย
ได้หมดเลยเศษอย่างเงี้ยเก็บเข้าได้หมด
เล็กๆน้อยๆแบบนี้
ได้หมดไม่ทิ้ง
ก็เป็นเงินหมดเลย
เป็นเงินไม่ทิ้ง
ครั้งหนึ่งเนี่ยเตาหนึ่งอย่างที่เราเห็นข้างหลังเนี่ยใช้ไม้เยอะไหม
ประมาณสัก 7-8 ตัน
เตาเผาถ่านที่นี่มีเอกลักษณ์เฉพาะครับเนื่องจากเขาจะใช้ถังบรรจุน้ำมันเก่าขนาด200 ลิตร ประมาณ 10-20 ใบมาตัดให้เป็นแผ่นแล้วก็ต่อกันให้เป็นวงกลม วิธีการเผาเขาจะต้องทำฐานรองไม่ให้ไม้ที่นำมากองเรียงกันติดกับพื้นเพราะจะทำให้การเผาไหม้ไม่ดีครับ หลังจากกองไม้ที่เตรียมไว้สำหรับเผาเรียบร้อยแล้วก็จะนำเศษใบไม้หรือฟางข้าวมาคลุมแล้วก็นำขี้เถ้าหรือเศษถ่านมาปิดทับด้านบนครับ
ก่อนจะเผาอันนี้ก็จะเห็นบอกว่าคือไม้หมอน
ไม้หมอนมาลองเนี่ยลองแบบเนี้ยพอนั่นปุ๊บเราก็จะได้เชื้อเพลิงแหย่เข้าช่องนี้ ช่องนี้ได้
มันก็จะไหม้จากข้างหน้าเข้าไป
ใช่ไหม้ไปเรื่อยๆใช่พอไหม้ไปปุ๊บไฟก็กระจายไปอย่างนี้อย่างนี้คือที่ไฟจะกระจายคือหมายความว่ามีช่องอย่างนี้
จะยุบ
ไฟก็จะกระจายไปเรื่อยๆ
เตาเผาถ่านที่นี่นอกจากจะให้ถ่านสวยและปริมาณมากแล้วระหว่างเผายังมีควันน้อยด้วยครับเพราะเขาจะปิดช่องไม่ให้ควันออกและรดน้ำให้ชุ่มอยู่ตลอดเวลาจึงไม่ส่งผลกระทบกับชุมชนใกล้เคียงครับ
แล้วต้องทำไงบ้างครับเห็นบอกว่าต้องอุดรูทั้งหมดไม่ให้มีอากาศเข้าเลย
ก็ ต้องมาอุดใส่ไฟตรงนี้ คือจะมีหน้าเตาอยู่ตรงนี้ จะต้องมาใส่ไฟตรงนี้
อันนี้ก็คือเริ่มยุบแล้ว
เริ่มยุบแล้วนี่ยุบแล้วอันนี้ที่ไม้ตรงนี้กั้น คือหมายความว่าไม่ให้เตาทะลุ ขี้ดินพังขี้เถ้าพังลงมา ต้องเอาไม้ค้ำยันไว้อย่างนี้ แล้วถ้าหากว่าขี้เถ้าแห้งๆก็ต้องรดน้ำ แล้วก็เอาไม้มาตี
ที่นี่เขามีเตาเผาถ่านกว่า 10 ใบครับ แต่ละใบก็จะได้ถ่านกว่า 2 ตัน ซึ่งเขาส่งขายทุกๆ 5 วัน โดยจะขายกิโลกรัมละประมาณ 10 บาท และเศษถ่านจะขายกิโลกรัมละ 4 บาท โดยส่วนใหญ่จะส่งขายกับร้านอาหารในพื้นที่จังหวัดชลบุรี ซึ่งจะสั่งซื้อล่วงหน้าและมารับถึงที่ ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่สามารถผลิตได้เพียงพอต่อความต้องการครับ
ก็จะออกมาเป็นแผ่นเป็นชิ้น
เป็นแผ่นรูปนี้เลย รูปอย่างนี้เลยเนี่ย
ก็คือตามเนื้อไม้ที่เราเผาไป
ใช่ใช่ เนี่ยอันนี้คือไม้หัวไม้ที่ว่าลีลอจะเอามาโปะข้างบนเนี่ย มันเป็นชิ้นอย่างเงี้ยก็คือออกมาแล้วก็จะเป็นชิ้นแบบเนี้ย
ก็คือจะคงรูปอยู่
คงรูปอยู่เหมือนเดิม
เลกิมานุวัฒน์บอกว่าเขาไม่หวงวิธีการเผาถ่านแบบควันน้อยนะครับ และยินดีที่จะแนะนำการเผาทุกขั้นตอน เพราะอยากให้ชาวบ้านทั่วไปได้มีอาชีพที่มีรายได้ดีครับ
ก็แนะนำไม่ห่วงวิชา แนะนำแบบทำให้เขาดูเขาถามทำยังไงทำไงก็บอก ไม่เคยหวง <laughs> แบ่งกันไป เราอย่ามาเก็บไว้คนเดียว <laughs> บางคนก็บอกให้ทำไมบอกให้ เกิดเรา ตรงนี้ไม่มีเขาไม่ได้มาขายที่เดียวกับที่เรา ก็ความคิดว่าอย่างนั้นเนาะแบ่งกัน
การเผาถ่านควันน้อยและได้ถ่านปริมาณมากแบบนี้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่สร้างรายได้ดีครับ เพราะถ่านเป็นเชื้อเพลิงที่ร้านอาหารประเภทปิ้งย่างต้องการเป็นจำนวนมากนะครับ และที่สำคัญถือเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ลงทุนน้อยและได้กำไรดีครับ
คุณผู้ชมครับที่เห็นอยู่นี้ก็คือกระสอบถ่านนะครับที่บรรจุเอาไว้ก็ประมาณ 30 กิโลกรัมนะครับต่อกระสอบราคาก็อยู่ที่ประมาณ 300 กว่าบาทครับ ซึ่งได้จากเตาเผาก็จะได้ประมาณ 70 กระสอบครับ รายได้จากเตาเตาหนึ่งก็ประมาณ 20,000 กว่าบาทครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นอาชีพหนึ่งที่ดูเหมือนจะเปื้อนนะครับแต่ก็สร้างรายได้เป็นอย่างดีครับ